สาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทในวันนี้ดังนี้ เวลา 17:37 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ตามลำดับดังนี้ นายยาเอล รูบินสไตน์เอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานคร พลตรีตารามหาทุนถาปาเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเนปาลประจำประเทศไทยถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานคร ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ หม่อมหลวงอนงชุมสายนิลอุบลประธานชมรมข้าราชการบำนาญกระทรวงอุตสาหกรรมและคณะกรรมการชมรมทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นเงินที่คณะกรรมการชมรมเก็บสะสมไว้เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย นายสมน้อยสะอาดและครอบครัวทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
กับพระคุณทรงทราบฝ่าบาทข้าพเจ้าขอรัตนาพระราชสัญญาเปิดทางพระราชสถานเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้า
นายชำนาญเพียรอภิธรรมนายกสมาคมการค้าไทยไหหลำและคณะทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา